Once upon a time.
วันเดือนวันเดือนปี ชักกระตุก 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 Are you ready? โอเค ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งโหลสองโหล ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลสามโหลสี่โหลห้าโหล ห้าโหล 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 ห้าโหล
ไหนวะ โดยไม่คำนึงถึงว่าจะมีการทำไม้ในพื้นที่ดังกล่าวหรือไม่ก็ตาม สามารถผลิตไม้หรือมีอิทธิพลต่อลมฟ้าอากาศหรือต่อระบบของน้ำในท้องถิ่น แค่เนี้ย แค่เนี้ย มันมีแค่เนี้ยด้วยนะ
กัน แต่พืชบกยังมิได้ถือกำเนิดขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านปี
บันทึก
การกำเนิดทรัพยากรป่าไม้เกิดเมื่อประมาณ สองพัน ล้านปีมาแล้ว ได้มีพืชชนิดแรกอุบัติขึ้นในโลก พืชชนิดนี้เชื่อกันว่าเป็นอินทรีที่มีขนาดเล็กมาก และมีชีวิตอยู่ในท้องทะเลเท่านั้น พืชดังกล่าวก็ได้วิวัฒนาการมาเป็นพื้นที่พืชที่รูปร่างต่างๆกัน แต่พืชบกยังมิได้ถือกำเนิดขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านปี เฮ้ย การกำเนิด
การกำเนิด เลื่อนลง
เอาไหม
เอาใหม่เลยเหรอ
รูปร่างต่างๆกันแต่พืช ขึ้นในโลก พืชชนิดนี้เชื่อกันว่าเป็นอินทรีที่มีขนาดเล็กมาก
มดกัด
สองพันล้านปีมาแล้ว ได้มีพืชชนิดแรกอุบัติขึ้นใน โลกพืชชนิดนี้เชื่อกันว่า
ไม่ได้ โลก
ไม่ได้
มันต้องเป็นอุบัติขึ้นในโลก
The end. ชักกระตุก